ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ตอนนี้อยู่เกม Theo Town อีกเช่นเคยนะฮะ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสร้างการขนส่งที่เมืองสองเนาะ ก็คือมาสร้างการขนส่งที่เมืองสองแล้วก็มาขยายการขนส่งด้วยฮะ เออ เอาขยะยังไม่สร้างเลยนี่หว่า เออ ช่างแม่งเถอะ ก็มาขยายการ คือมาสร้างการขนส่งเมืองที่สองแหละ แล้วก็มาขยายเมืองนี้เล็กน้อยนะฮะ เออ ผมรู้สึกว่าเมืองมันเล็กเกินไปนะ อืม อะไรเนี่ย น้ำท่วม อุ้ย น้ำท่วมตรงนู้น ดีนะไม่ท่วมตรงนี้ เกิดภัยพิบัติน้ำท่วมฮะ มันไม่ใช่อะไร มัน มัน เอ้า มีอุกกาบาตตกตรงนี้นี่หว่า ลืม ลืมไปได้ไง โอเค โอเคครับ ผมขออนุญาต อืม ผมขออนุญาตปิดนะฮะ ปิด อ่า สภาพอากาศแป๊บนึงนะฮะ อ่า นี่นี่ ตัวหิมะปิดไปเถอะ มัน มันแหลกอ่ะ เออ ไม่ใช่หรอกครับ คือเปิดหิมะไว้มันแหลกอ่ะ โอเคครับ ผมขอสร้างที่เก็บขยะก่อนเนาะ เออ ยังใหญ่ โอ้โห อันนี้ใหญ่มาก ใหญ่จนแหลกอะ คิดดูกัน โอเค ฝนตก อืม อือ อืม อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้มันรื้อ อันนี้มันรื้อ มา มา จึ๊บ สายไฟเชื่อมต่อ เออ จะว่าไปยังไม่มีประปาเลยนี่หว่า น้ำประปายังไม่มีเลย โอเค รถขยะก็วิ่งกันให้ร่อนเลย ให้ว่อนเลย รถขยะ วิ่งกันให้ว่อนเลย วิ่งเข้าเมืองมาเร็ว ที่จะเก็บขยะ โอเคฮะ เรามาเริ่มสร้างสถานีดีกว่า ซึ่งตอนนี้เรามีสถานีระหว่างเมืองเนาะ รถไฟฟ้าความเร็วสูงมันก็อะไรอีกวะ น้ำท่วม พาร์ทนี้น้ำท่วมบ่อยแฮะ เมื่อกี้ก็ทึ่งน้ำท่วมไป โอ้ยโอ้ย มันท่วมตรงนี้ใช่ไหม โอเค ไม่ ใกล้เมืองอยู่นะ ใกล้เมืองอยู่นะ โอเค อย่างน้อยมันก็ไม่ท่วมเมืองเราอะเนาะ อืม อย่างน้อยไม่ มันก็ไม่หนักเท่ากับแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวแม่งหนัก แม่งหนักสุดนะ แม่ง ไม่ดี แผ่นดินไหวกับอุกกาบาตแม่งหนักสุด <laughs> อุกกาบาตนี่ต้องปวดหัวกับการ อ่า สร้างใหม่ <laughs> แต่ไอ้แผ่นดินไหวก็เหมือนกันฮะ สร้างใหม่เหมือนกัน แต่มันจะยุ่งยากกว่า <laughs> เพราะต้องเคลียร์ดินเสียออก อืม โอ้โห กดผิดอีกแล้ว โอเคครับ อ่า ถ้าเป็นรถไฟความเร็วสูงนะฮะ ผมก็จะใช้ อ่า ตรงนี้ไม่เอาดีกว่า ตรงนี้มันซ้ำแล้ว อืม จะใช้แบบไหนดีวะ ตรงนี้ก็มีแล้วอ่ะ เออ อ่า ใช้แบบนี้มันก็จะไงยังไงอยู่นะ เอาใช้แบบนี้ดีกว่า เออ โอเค อันนี้สำหรับรถไฟความเร็วสูงเนาะ อ่า อันนี้แล้วก็ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้แล้วกัน โอเค หันไปทางเดียวกันนะฮะ เป็นอุโมงค์นะฮะ เป็นอุโมงค์ผ่าน จืบ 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 อืม เว้นไว้ฮะ สร้างเว้นไว้ จืบ จืบ โอเค เอาเว้นไว้สองบล็อกสิลูก จะเว้นไว้มาบล็อกนึงทำไม เออ เว้นไว้สองบล็อกสิลูก อ่า ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ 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 นี่ เออ สะพานไม่ต้องมีฮะ ตรงนี้ คือไม่ต้องมีแหละ สะพานอะ จืบ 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 โอเค ต่อมาก็สร้างนี้ ก็เดี๋ยวจะหัน ผมจะหันตรงนี้เข้าหา เออ นี่ไง หันเข้าหากัน เอากดสิลูก เออ ต่อมาก็อันเปล่า จึ๊บ อืม นี่ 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 ตรงนี้ เออ ผมว่าอาจจะใช้เวลาสร้างนานนะฮะ โอเค เดี๋ยวตัดไปแล้วกันเนาะ เออ ตัดไปเลยแล้วกัน โอเค เสร็จแล้ว ที่เหลือก็สร้างหลังคาปิดนะฮะ เฮ้ย หรือไม่ต้องปิดดี ไม่ปิด ไม่ต้องปิดดีกว่า ไม่ต้องปิดดีกว่า ไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวมันจะเหมือนกับตรงนี้ปะ เกินไปฮะ เออ โอเค เราสร้างสถานีตรงนี้เสร็จแล้ว อ่า ส่วนรถไฟตรงนี้เรายังไม่ได้สร้างทางไอ้นี่เนาะ ยังไม่ได้สร้างทางไปต่อเลย คือยังไม่ได้สร้างทางไอ้นี่ไปต่อเลย เพราะรถไฟตรงนี้มันรถไฟระหว่างเมืองเหมือนกันเนาะ เออ เอาไม่ต้องหรอกมั้ง เอาเป็นรถไฟในเมืองแหละ วิ่งแค่ในเมืองก็พอแล้ว <laughs> วิ่งแค่ วิ่งก็แค่ วิ่ง วิ่งแค่ในเมืองก็พอแล้ว เออ <coughs> ขออภัยฮะ ช่วงนี้ป่วย <laughs> ช่วงนี้ป่วยฮะ อืม ต้องขออภัย <laughs> ช่วงนี้ผมป่วย โอเคฮะ เรามาสร้างสถานีนี้ดีกว่ามา โอเคฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะ แบบเฉยๆก่อนนะ เออ ไม่ต้องหวือหวายิ่งใหญ่มากฮะ ตรงเนี้ย จึบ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  ไม่ต้องยิ่งใหญ่นะฮะเป็นสถานีเล็กๆอ่ะเออ ไม่ได้เชิงเป็นสถานีใหญ่ไงมันไม่ใช่เมืองหลักเรา มันเป็นเมืองที่สอง เมืองหลักเราอยู่นี่ฮะเมืองหลักเราอยู่อยู่ในกำแพง <laughs> เมืองที่สองอยู่นอกกำแพงฮะเออเป็นเมืองสำหรับการท่องเที่ยวอืม อึบจึบอะไรเนี่ย โจรอีกแล้ว โอเค โอ้ยนก นกมันมาป่วนผมอีกแล้วป่วนผมทุกวันเลยนกอ่ะ โอเคกลับมาแล้ว เมื่อกี้โดนยายเขาบ่นมานะเสียงดังเกินไป <laughs> ก็ไล่นกกันเนาะ เอาตรงนี้ไม่ต้องใส่มั้งตรงนี้ไม่ต้องใส่เออ โอเคฮะ อืม ส่วนตรงนี้นะฮะรถไฟฟ้าความเร็วสูงอ่า ก็เหมือนเดิมแหละฮะแต่จะใช้สะพานแทนอืม คือเราจะใช้สะพานแทนฮะ โอเคเว้นไว้ เราจะใช้สะพานแทนฮะ สี่เนาะ แล้วก็เอาไม่กดสร้างดิ หนึ่งสอง โอ้กดสร้างดิ มึงจะกดหันทำไมเอ้า โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยไหม กดสร้างไม่กดอ่ะ ไม่จะไปกดหันเออ ดีจริงๆ โอ้โอ้โห พื้นที่ไม่พออีกแล้ว ต้องเก็บพื้นที่ไว้ทำสะพานนะไม่ใช่อะไรหรอก อืมยังไม่ติดสายไฟเลยแม่งวิ่งกันมาแล้ว โอเค ตรงนี้อ่าเตรียมตัวให้ตรงนี้เตรียมให้พร้อมอืม ตรงนี้ก็จะเป็นสามนะสามสามสามอืม นี่สามทีละสามอัน อ่า หนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสาม หนึ่ง อ่านี่ จึ๊บอืมเรียบร้อยฮะ นี่ โอเค ไม่มีหลังคาเหมือนเดิม มีแค่สะพานนะฮะ โอเค มาสะพาน เรียบร้อยฮะสะพาน เฮ้ยเฮ้ยถูกอันปะวะ เออ ถูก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  ต้องคอยเช็คนะฮะว่าถูกอันหรือเปล่า อ่ะ เอ้า โอ้หันหัวสะพานผิด โอเค ไม่เป็นไรฮะ หันหัวสะพานผิดไม่เป็นไรไม่เป็นไรอืม โอเค เรียบร้อยฮะ อ่า ที่เหลือก็สร้างรางไฟฟ้าให้พี่เกเขานะฮะรางไฟฟ้า อืม ตอนนี้เราก็มีรถไฟความเร็วสูงใช้แล้วนะฮะ โอเคฮะ ผมขอใช้เวลาในการสร้าง สักหน่อยนะฮะ โอเค ตัดไปตอนผมสร้างเสร็จแล้วกันเนาะ โอเค เสร็จแล้วฮะ อืม โอ้โห ติดไอ้นี่ไฟฟ้าเรียบร้อย แต่ติดใกล้กันเกินไป <coughs> ปกติต้องติดเว้นไว้นะ เออ แต่ไว้ทำตอนอยู่บนพื้นแล้วกันเลยติดเว้นไว้เนี่ย เว้นไว้หนึ่งบล็อกเนี่ย ไว้ติดตอนอยู่บนพื้นแล้วกันเนาะ เออ ตอนอยู่บนสะพานไว้ติด ไว้ อ่า สายไฟเนี่ยใกล้ๆกัน เออ ตอนอยู่บนสะพานนะ <laughs> ตอนอยู่บนพื้นนะก็ใส่เนี่ยแหละ เว้นเว้นไว้ เออ โอเค ต่อมาก็เป็นรางรถไฟธรรมดานะฮะ เฮ้ยไม่ต้องสิ เดี๋ยวเราเปิด อ่า เปิดรถก่อน โอเค รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าความเร็วสูง ผมจะเอา <coughs> ขออภัยครับ ผมจะเอาชินคอนเซนซีรีส์เจ็ดร้อยนะฮะ มาใช้ก่อนเลย ชินคอนเซนซีรีส์เจ็ดร้อย เอาประมาณ เอานี่ แล้วก็เอาอันอีกรุ่นหนึ่งฮะ ซีรีส์สามร้อย แล้วก็รุ่นเก่าสุดฮะ ซีรีส์หนึ่งร้อย ซีรีส์ ซีรีส์ศูนย์ หนึ่ง โอเคฮะ เอายาวไหม เอายาวสิ เออ มันจะออกมาให้เราเห็นไหมเนี่ย มันจะออกมาไหม อันนี้ไม่ต้องยาวมากหรอก ส่วนชินคอนเซนรุ่นซีรีส์ศูนย์ก็เอามายาวหน่อย มันไม่ออกมาฮะ เหมือนมันไม่ออกมา เออ ทำไมไม่ออกมาลูก อุตส่าห์สร้างให้แล้วนะ หรือว่าใช้รางผิดวะ ก็ ก็ใช้รางถูกนี่ เราก็ใช้รางถูกนี่ อันนี้อ๋ออันนี้ไม่ใช่ ใช้รางถูกแล้ว <laughs> เราใช้รางถูกแล้ว ผมจำได้ ผมเล่นนอกรอบผมจำได้ฮะ เราใช้รางถูกแล้ว แต่มันไม่ออกมาอีกแล้ว มันเหมือนจะบั๊กไงไม่รู้ มันเหมือนจะบั๊กบั๊กไงไม่รู้ฮะ เหมือนเดิมฮะ ซีรีส์สามร้อย ซีรีส์เจ็ดร้อย แล้วก็ซีรีส์ศูนย์ ซีรีส์แรกเลย ปัจจุบันนี้ก็หยุดวิ่งไปแล้วฮะ ซีโร่ อ่า ไอซี ไอ ไอซีรีส์เนี่ย ซีรีส์ศูนย์เนี่ย ไอชินคอนเซ็นซีรีส์ศูนย์เนี่ย ปัจจุบันก็หยุดวิ่งไปแล้วฮะ หยุดวิ่งไปแล้ว ไปวิ่งสักทีเฮ้ยโผล่มาเห็นสักหน่อยก็ยังดีเว้ย มันไม่โผล่มาเลยวะ เออ มันไม่โผล่มาเลยฮะ แล้วไฟตรงนี้ก็ไม่ค่อยโผล่ฮะแล้วไฟ เอามาแล้วมาแล้วโอ้โห เดี๋ยว ทำไมวิ่งวิ่งเส้นทางนั้นนะ ทำไมวิ่งเส้นทางนั้นนะลูก หืม เดี๋ยวทำไมวิ่งเส้นทางนั้นนะลูก เฮ้ยรางเองอยู่นี่นะเฮ้ยพี่ ผมจำได้ฮะมันวิ่งบนรางนี้นะไอ้พวกรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าความเร็วสูงผมจำได้มันวิ่งบนรางนี้นะ มันไม่ได้วิ่งบนรางนี้ อะไรของเองวะเนี่ย แต่ก่อนอื่นมาได้ไงผมสงสัย <laughs> มันมาได้ไงวะ เฮ้ยมันมาได้ไงเนี่ย เอ้ามันวิ่งบนรางนั้นเฉยเลย ไม่ปกติผมจะเห็นมันวิ่งบนรางนี้ไงเออถ้าใครจำคลิปอ่า YouTube Short ได้ฮะจะเห็นว่าชินคอนเซ็นหรือพวกตระกูลหรือพวกตระกูลรถไฟฟ้าความเร็วสูงมันจะวิ่งบนนี้เท่านั้นนะฮะเออ ทำไมมันวิ่งบนรางนี้วะเอองง งงผมงง เออช่างแม่งเถอะ <coughs> ขออภัย ช่างแม่งเถอะ สร้างสร้างมาแล้วก็ช่างมันเถอะเออ ไหนๆก็สร้างมาแล้วช่างมันเถอะอืม โอเค ต้องเก็บรายละเอียดหน่อยโอ้โหชินคอนเซ็น แทนที่พี่จะวิ่งไปบนรางนู้นเนาะ ปกติพี่ต้องปกติพี่ต้องวิ่งรางนู้นนะครับไม่ได้ว่าวิ่งรางนี้นะเออ พี่ต้องไปวิ่งรางนู้นครับ โอเคติดติดกันหน่อยแล้วกัน โอเคแหลก <laughs> แหลกหน่อย โอ้โหชินคอนเซ็นมันวิ่งตรงนี้เลยวะ โอ้นี่ผมต้องเปลี่ยนรางจริงใช่ไหมเนี่ย <laughs> ทำไมชินคอนเซ็นมันวิ่งบนนี้วะ มันต้องวิ่งตรงนู้นสิมันต้องวิ่งรางนู้นดิ โอ้อะไรเนี่ย โอเคครับผมคงต้องเปลี่ยนรางจริงวะ ผมคงต้องเปลี่ยนรางจริงอ่ะ แต่ไว้นอกรอบแล้วกันเนาะเอาไว้นอกรอบแล้วกันเอาไว้นอกรอบแล้วกันค่อยเปลี่ยนนะฮะ <laughs> โอ้ตายตายตาย จึบจึบ อืม อ๋อสถานีไม่มีสะพานนี่หว่าเออแล้วคนมันจะข้ามยังไงวะ เดี๋ยวทำสะพานก่อน ยังไม่มีสะพานเลยจำได้ เออถ้าไม่มีสะพานแล้วคนมันจะข้ามยังไงอะพี่ <laughs> คนมันจะข้ามยังไง โอเคเดี๋ยวผมก็วาง ไอตัวสะพานไว้ก่อนนะฮะ โอเคจึ๊บอืม โอเคสะพาน เรียบร้อย อ่ะ มันเรามาสร้างการขนส่งทางรถไฟให้ part นี้ ก็แน่นอนนะครับเรามาสร้างการขนส่ง ทางรถไฟตามชื่อคลิปอะเออ เออผมผมเกลียดจริงๆเลย ผมเกลียดการสัมผัสของของโทรศัพท์รุ่นนี้จริงๆทำไมมึงเป็นอย่างนี้วะเนี่ย เมื่อกี้ผมจะวางแค่บล็อกเดียวนะอยู่ดีมันแม่งแม่งพุ่งไปสองบล็อกเฉย อ่า วาง วาง โอเคแค่นี้พอแล้ว เออไปวิ่งรางนู้นสักที อ้าวหายไปแล้วหายไปอีกแล้วโอ้ พี่ควรจะวิ่งรางนี้นะอะไรเนี่ยโอ้ตำรวจ โอ้สีแดงนี่ว่ะ ตำรวจโอ้ตำรวจยังมาได้อยู่ โอเค โอเคฮะเราสร้างการขนส่งตรงนี้เรียบร้อยแล้วเป็นรถไฟเนาะสร้างการขนส่งทางรถไฟ โอเคผมขอขยายเมืองเล็กเล็กๆน้อยๆนะฮะเพื่อให้เมืองมัน ไม่แออัดจนเกินไม่แออัดจนไม่แออัดจนเกินไปนะเออให้ไม่เล็กจนเกินไปไม่ใช่อะไรไม่เล็กจนเกินไป โอ้ย โอ้ยหวัดกินอีกแล้ว โคตรน่าเบื่อเลยหวัดกินอีกแล้ว อืม อืม อืมอืม โอ้ยไอเวนี่ โอเคฮะ ต่อไปก็ ติดท่อน้ำ ต่อไปก็ติดท่อน้ำ มาติดท่อน้ำ จึบ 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 จึบโอเค อะไรอีกวะ ไฟไหม้อีกแล้ว ทำไมชาวเมืองนี้มันทำบ้านไฟไหม้บ่อยจังวะ เฮ้ยมันชักแปลกๆอะนะ ยังไม่หมด มึงจะรีบไปไหน อีกหลังนึง โอเค โอเคฮะ อ่า ก็มาขยายเมืองเล็กๆน้อยๆ มาขยายเมือง จึ๊บ จึ๊บ อืม จึ๊บ เอ้ยจะว่าไปยังไม่ทำโซนท่าเรือนี่หว่า เออ ยังไม่ได้ทำเลย เดี๋ยว part หน้าค่อยทำดีกว่า part นี้เรามา ทำการขนส่งก่อนนะฮะ ขยายการขนส่งก่อน รถไฟก็วิ่งน้อยหน่อย <laughs> โอ้ฝนก็ตกตก โอเค เมืองที่สองนี่ประมาณแค่นี้พอก่อนนะฮะ โอเคฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมก็ต้องขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ก็ถ้าใครชอบนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะฮะ โอเคฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ฮะ ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ไว้พบกันใหม่สักคลิปต่อไปนะฮะ บ๊ายบายครับ